สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่นสวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิงมีดโต้ปลายตัดหลังหนอก กับมีดโต้ปลายตัดหลังตรง อันหนึ่งหลังหนอก <coughs> โอ้ยโทษ <coughs> อันหนึ่งหลังหนอก อันหนึ่งหลังตรง มีแต่อันงามๆพี่น้องเฮ็ดจากเหล็กแหนบตีจากเหล็กแหนบเด้อจ้ะเฮ็ดจากเหล็กแหนบมาเบิ่งอันแรกกันก่อนเนาะ นี่ค่ะแบบนี้เขาเอิ้นหลังหนอกแบบนี้เขาเอิ้นมีดโต้หลังหนอก สังเกตมันมีตรงนี้ มีตรงนี้ก็เอิ้นหลังหนอกนะคะ อันนี้สามคูณสิบสองนิ้วสามคือความกว้างสิบสองนิ้วคือความยาว อันนี้ห้าร้อยบาทเด้อค่ะพี่น้องห้าร้อยบาทหลักร้อยมาเบิ่งสันห้าหกมิลนะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเอาสันซ้ำใดยายนงกตีให้ซ้ำนั้นว่าห้าหกมิลยายนงกตีให้ห้าหกมิลนะพี่น้องงามงามเป็นตาใส่คือหยังนี่ลุยกับงานหนักงานเบาได้หมดเด้อพี่น้องลุยลงไปฟันลงไปนี่ลุยงานหนักลุยงานเบาได้หมดนี่ฟันลงไปใหม่ยูค่าใหม่สิฟันใหม่ใส่รถฟันอันถางป่าถางหญ้าเมื่อนั่นแหละค่ะได้หมดทุกอย่างพี่น้องต่อมามาเบิ่งนี่อันนี้มีดโต้ปลายตัดหลังตรงด้ามไม้ประดู่แบบนี้เขาเอิ้นหลังตรงเด้อพี่น้องนี่แบบนี้เอิ้นหลังตรงเพราะว่ามันบ่มีหนอกนะด้ามไม้ประดู่นี่สองไอ้สามคูณสิบนิ้วสามคือความกว้างสิบนิ้วคือความยาวราคาสี่ร้อยบาท อันนี้สี่ร้อยบาทนะคะพี่น้องนี่สี่ร้อยบาทนี่สันคือกันล่ะค่ะเพิ่นบอกว่าเอาสันหามิลคือกันล่ะพี่น้องสั่งซ้ำใดเฮ็ดให้ซ้ำนั้นเด้อค่ะพี่น้องยายนงตีตามสั่งยายนงตีตามสั่งสั่งเท่าใดเฮ็ดให้เท่านั้นพี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดโต้หลังหนอกมีดโต้หลังตรง มีดขวานเสียม มีดแหลม มีดตอก มีดบังตอ มีดขอ ปากนกแก้ว มีดขอหวด อยากได้แบบใดก็โทรมาหายายนงได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง พี่น้องสามารถเข้าไปรับชมได้สองช่องทาง ทาง YouTube ทางเพจ Facebook เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ